เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบค่ำประจำวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน วันนี้ครับมาเริ่มต้นกันที่เรื่องราวของรูเบน อาโมริมกุนซือใหม่ป้ายแดงของทัพปีศาจแดงเราโดยล่าสุดนะครับสักช่วงเวลาประมาณ หกโมงเย็นที่ผ่านมาสำนักข่าว ซี เอ็น เอ็น ของโปรตุเกสก็ได้เผยภาพขณะที่กุนซือชาวฝอยทองกำลังเตรียมออกเดินทางมายังแมนเชสเตอร์เพื่อเริ่มงานกับแมนยูไนเต็ดครับซึ่งจากแหล่งข่าวนะก็เผยว่ารูเบน อาโมริมก็ได้นำทีมงานของเขาตามมาด้วยครบทุกตำแหน่งเลยนะครับที่มีการตีข่าวกันในช่วงก่อนหน้าประกอบไปด้วย สาม ผู้ช่วยโค้ชได้แก่คาร์ลอส เฟร์นันเดส อเดลิโอ คาดิโด และก็เอมานูเอล เฟโรโค้ชผู้รักษาประตูได้แก่ฮอเก้ วีทาลและก็นักวิทยาศาสตร์การกีฬาก็คือเปาโล บาเรราต่างก็ร่วมเดินทางมายังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในครั้งนี้ด้วยครับซึ่งการเดินทางครั้งนี้นะครับจะใช้เวลาบินประมาณ สาม ชั่วโมงเศษๆจากโปรตุเกสถึงแมนเชสเตอร์และสักช่วงประมาณ สามถึงสี่ ทุ่มตามเวลาบ้านเราก็น่าจะมีข่าวเจ้าตัวออกมาอีกครั้งแล้วเลยครับทั้งนี้กับการเริ่มงานของรูเบน อาโมริมทางแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์สื่อท้องถิ่นนะครับก็ได้เผยว่าอาจจะต้องใช้เวลาสักประมาณ หนึ่งถึงสาม วันครับเพื่อให้เจ้าตัวและก็ทีมงานได้รับ Work Permit ทำงานในสหราชอาณาจักรและก็เริ่มงานโค้ชได้ทันทีแต่ทั้งนี้ครับการแถลงการเปิดตัวต่างๆสามารถทำได้ตามปกตินะครับ มาต่อเนื่องกับเรื่องของรูเบน อาโมริมเลยนะครับกับการเข้ารับงานชิ้นโบแดงที่แมนยูไนเต็ดซึ่งทุกอย่างนะก็ใกล้จะมีการประกาศทางการเต็มแก่แล้วโดยเจ้าตัวครับก็ประกาศชัดเจนว่าพร้อมจะรับความท้าทายใหม่นี้แล้วด้วยถึงแม้ว่าจะเข้าใจดีว่าการเดินทางใหม่ครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องที่ง่ายเลยครับแถมก็เต็มไปด้วยความกดดันรอบด้านอย่างไรก็ตามเขาก็พร้อมจะลุยก่อนสุดท้ายจะเอ่ยขอโทษแฟนๆ Sporting Lisbon อีกครั้งที่ตัดสินใจอำลาทีมกลางคันแบบนี้ครับด้วยรูเบน อาโมริมได้ให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นนี้ว่า ผมไม่ได้ประมาทผมรู้ดีว่ามันยากลำบากมากๆและจะยากลำบากจริงๆตอนนี้ผมยังนิ่งอยู่นะผมสามารถโฟกัสไปยังงานใหม่ได้และผมเองก็กำลังตั้งตารอเริ่มงานใหม่ในวันพรุ่งนี้แล้วด้วยผมเองก็รู้นะว่าการจะทำซ้ำสิ่งที่ผมทำที่นี่น่ะเป็นเรื่องยากแต่นั่นเป็นอีกสถานที่หนึ่งที่มีการเปิดรับและความกดดันที่แตกต่างออกไปมันคือการผจญภัยที่แสนวิเศษอย่างไรก็ตามผมเองก็อยากจะขอโทษสำหรับการตัดสินใจแบบนี้กลางซีซั่นต่อแฟนๆของลิสบอนแต่ผมเองก็รู้สึกว่านี่เป็นเวลาและก็วิถีทางของผมแล้วในการเริ่มต้นใหม่ จากนั้นครับรูเบน อาโมริมได้พูดถึงวิธีการรวมถึงแผนการเล่นที่เขาจะใช้กับแมนยูไนเต็ดหลังการเข้ารับงานคุมทีมที่เขาจะมีเวลาศึกษานักเตะในทีมไม่มากนักแถมนักเตะตัวหลักส่วนใหญ่ก็กลับไปรับใช้ทีมชาติเกือบทั้งหมดอย่างไรก็ตามเขาเองก็มีแผนจะรับมือแล้วโดยที่เขาจะใช้แผนการที่เขาเตรียมตัวมาในการจัดการไปก่อนครับซึ่งก็น่าจะเป็นแผนเก่ง สาม สี่ สาม ของเขานั่นเองซึ่งกับเรื่องนี้ครับรูเบน อาโมริมได้ให้สัมภาษณ์ว่า ผมรู้ว่าผมจะให้ทีมเล่นยังไงในตอนแรก เพราะคุณต้องเริ่มต้นในโครงสร้างที่คุณรู้จักเป็นอย่างดีก่อนอยู่แล้ว แล้วจากนั้นถึงค่อยปรับตัวด้วยนักเตะที่มีอยู่ในทีม ดูว่าทีมมีปัญหาเรื่องการบาดเจ็บหรือไม่ นักเตะแต่ละคนมีความสามารถในการเล่นกับเกมรุกเป็นยังไงบ้าง ซึ่งผมจะรู้ถึงเรื่องนั้นอีกไม่กี่สัปดาห์ต่อจากนี้ เราเองก็ไม่มีเวลาให้ซ้อมมากนักด้วย ดังนั้นผมเลยต้องแสดงเห็นถึงสิ่งที่ผมรู้จักเป็นอย่างดีอยู่แล้ว หลังจากนั้นคุณจะคิดยังไงกับเรื่องนั้นก็แล้วแต่พวกคุณเลยก็แล้วกัน หลังจากนั้นครับรูเบน อาโมริมก็ได้ปิดท้ายด้วยการพูดถึงรุดฟานิสเตรอยกุนซือขัดตาทัพของทีมเวลานี้ที่เจ้าตัวก็ชัดเจนมาตลอดว่าต้องการอยู่กับทีมต่อไป แม้จะเป็นในตำแหน่งมือขวาของรูเบน อาโมริมก็ตาม ทั้งนี้กับเรื่องดังกล่าวครับกุนซือชาวโปรตุเกสเองก็บอกว่าต้องขอคุยกับรุดเสียก่อน ว่าจะคุยกันลงตัวหรือเปล่าถึงบทบาทในทีมงานของเขา ซึ่งกับเรื่องนี้รูเบน อาโมริมได้ให้สัมภาษณ์ว่า เขาเป็นตำนานของสโมสรเขาทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมมากด้วยผมจะต้องคุยกับเขาก่อนในวันพรุ่งนี้ แล้วหลังจากนั้นผมก็จะอธิบายทุกอย่างให้พวกคุณได้รู้เอง ผมเป็นคนที่เปิดเผยทุกอย่างอยู่แล้ว และจะบอกเรื่องต่างๆกับพวกคุณอย่างตรงไปตรงมาด้วย ดังนั้นเอาเป็นว่าอีกไม่นานพวกคุณก็จะทราบกันเอง มาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของรุดฟานิสเตรอยหลังเกมปราบเลสเตอร์ซิตี้ สามต่อศูนย์ นะครับเดรุดได้กล่าวที่ความภาคภูมิใจสุดๆกับช่วงเวลาสุดแสนพิเศษ สี่ เกมที่ผ่านมาในการเป็นผู้จัดการทีมชั่วคราวของแมนยูไนเต็ดเพราะว่าได้รับการต้อนรับที่ดีจากบรรดาแฟนบอลที่ส่งตรงถึงทั้งตัวเขาและก็ให้กับนักเตะได้รับทราบพร้อมกับทิ้งทวนผลงานพาทีมชนะไป สาม เกมเสมออีกหนึ่งด้วยที่เขาก็หวังว่าผลงานดังกล่าวจะสามารถช่วยให้ทีมภายใต้กุนซือใหม่รูเบน อาโมริมจะนำไปต่อยอดได้ดียิ่งขึ้นหลังจากนี้ด้วยครับโดยรุดฟานิสเตรอยได้ให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นนี้ว่า ช่วงเวลาสี่เกมผ่านไปแล้วผมรู้สึกว่างานนี้กำลังจะจบลงและอนาคตเปิดกว้างมากเราพูดคุยกันภายในทีมว่าต้องการจะเล่นสี่เกมนี้ให้ดีที่สุดและผมคิดว่าเราทำได้โอเคมากๆเราได้ผลการแข่งขันที่ดีและก็ได้สร้างความสัมพันธ์กับแฟนบอลไปด้วย มันคือช่วงเวลาสั้นๆที่ยอดเยี่ยมและผมก็มีความสุขมากสโมสรกำลังอยู่ในตำแหน่งที่ไม่แน่นอนและเราพยายามทำงานของตัวเองเพื่อช่วยเหลือทีมให้เต็มที่ที่สุดเราพยายามจะสร้างความมั่นคงให้กับทีมหลังช่วงเวลาที่ยากลำบากเราต้องการให้บรรดานักเตะโชว์ฟอร์มให้ดีที่สุดและทำให้พวกเขามีความเชื่อมั่นในตัวเองชัยชนะสามนัดและก็เสมอหนึ่งคือมาตรฐานที่คุณต้องการเติบโตต่อไปผมมีความสุขมากที่ได้แบ่งปันช่วงเวลาอันแสนสวยงามนี้กับเหล่าแฟนบอลวิธีที่พวกเขา support ทั้งตัวผมและก็นักเตะคือเรื่องที่พิเศษมากผมไม่สามารถให้คำขอบคุณได้มากพอเลยกับเรื่องเหล่านี้ จากนั้นครับรุดฟานิสเตรอยได้พูดต่อถึงช่วงเวลาหลังจากนี้กับสโมสรซึ่งเขาก็ได้รับการการันตีจากฝ่ายบริหารของสโมสรว่าจะได้รับคำตอบที่แน่ชัดเกี่ยวกับอนาคตของตัวเขาภายใน หนึ่งถึงสอง วันจากนี้ครับซึ่งกับเรื่องนี้รุดฟานิสเตรอยได้ให้สัมภาษณ์ต่อว่า ผมชื่นชมกับความชัดเจนของสโมสรนะ พวกเขาบอกผมตั้งแต่แรกแล้วว่างานชั่วคราวนี้จะเป็นแค่ระยะสั้น สโมสรบอกว่ามันอาจจะเป็นแค่ หนึ่งถึงสอง เกมด้วยซ้ำ หลังจากนั้นพวกเขาอัปเดตสถานการณ์กับผมมาตลอด สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่แหละ และผมอยู่ที่นี่เพื่อให้การ support สโมสร และผมก็ต้องบอกว่าผมเนี่ยต้องการจะทำแบบนี้ต่อไปในอนาคตด้วย ทีมงานของสโมสรบอกกับผมแล้วว่าหลังจากจบ สี่ เกมนี้พวกเขาจะสื่อสารความชัดเจนให้ผมได้รับทราบ ดังนั้นผมจะรอคอยอย่างใจจดใจจ่อกับเรื่องนี้อย่างแน่นอน มาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของบรูโน่ ฟ r นันเดส กัปตันทีมนะครับที่กลับมาโชว์ฟอร์มเก่งอีกครั้ง ภายใต้การคุมบังเหียนชั่วคราวของรุดฟานิสเตรอย ซึ่งตัวของบรูโน่ก็ยืนยันว่าพร้อมแล้วกับยุคใหม่ของสโมสร ภายใต้การนำทัพของรูเบน อาโมริม พร้อมกันนี้ก็ได้กล่าวชื่นชมผลงานของบรรดาเพื่อนร่วมทีมในเกมล่าสุดกับเลสเตอร์ซิตี้ด้วยครับ โดยบรูโน่ ฟ r นันเดสได้ให้สัมภาษณ์ผ่านทาง เอ็ม ยู ที วี ว่าในยุคใหม่กุนซือใหม่ที่กำลังจะมาถึงหมายความว่าทุกอย่างจะเปลี่ยนแปลงไป แต่สิ่งที่ไม่เปลี่ยนแปลงก็คือสโมสรแห่งนี้จำเป็นต้องกลับไปสู่จุดที่เคยเป็นอยู่อีกครั้งให้ได้ กับหลายๆประตูที่เรายิงได้ในช่วงหลังก็ต้องบอกว่าเป็นเวลานานมากที่ผมไม่ได้ยิงประตู และการทำประตูของทีมก็กำลังกลับมาอย่างต่อเนื่องในช่วงเกมหลังๆด้วยคลีนชีทในเกมนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญนะ เพราะว่าเป็นอีกนัดสำคัญสำหรับเราในการนำป้อมปราการที่เราเคยมีที่นี่กลับมาอีกครั้งเราต้องรักษาผลงานเอาไว้ให้ได้ และก็พัฒนาร่วมกันต่อไป เรามาปิดท้ายกันที่ข่าวลือเรื่องตลาดนักเตะกันนะครับ โดยที่วันนี้ก็มีรายงานที่น่าสนใจเข้ามาจากทางเลกิปสื่อดังของฝรั่งเศสที่ได้ออกมาอ้างว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้สอบถามไปยังทีมสิงห์บลูเชลซีถึงการดึงตัวคริสโตเฟอร์เอ็นกุนกูแนวรุกวัย ยี่สิบหก ปีมาร่วมทีมในช่วงตลาดรอบมกราคมที่จะถึงนี้ครับ หลังตัวนักเตะไม่พอใจกับโอกาสลงสนามในทัพสิงห์บลูโดยที่ในเกมลีกปีนี้นะครับตัวนักเตะเนี่ยก็ได้ลงเล่นตัวจริงแค่เกมเดียวเท่านั้นและก็ทำไปหนึ่งประตู ส่วนในเกมบอลถ้วยเจ้าตัวฟอร์มดีมากครับลงเล่นไปเจ็ดเกมทำไปเก้าประตูกับอีกหนึ่งแอสซิสต์ด้วยกัน อย่างไรก็ตามก็ต้องรอลุ้นกันอีกทีครับว่าข่าวนี้จะมีความจริงจังแค่ไหนในฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเรา และทั้งหมดนี้ครับก็เป็นข่าวสารที่น่าสนใจของแมนยูไนเต็ดรอบค่ำประจำวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน หากว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ